มากันแล้ว
แม่ มาเป็นฝูงแมงทับเลยโว้ย องค์แรกนี่กลัวจะมาตายที่หน้าบ้านฉัน องค์ที่สองนี่ถ้าตรวจชี้นี่เจอแน่ดูแล้วเนี่ย
มีพระที่เบตด้วย
มาจากวัดเซาหลินก็มีเอา
นิมนต์นะเจ้าค่ะ
เอ๋ชะมดชะม้อยเสียงอ่อนเสียงหวาน
เจ้าค่ะ
แม่เป็นไงทีคุยกับผัวละครให้คว่ำความคว่ำเดี๋ยวเถอะมึงวันนี้ไม่ต้องแดก
คุณพี่ นี่พูดจาอะไรคะเนี่ย บอกแล้วใช่ไหมคะว่าเช้าเนี้ยดิฉันจะทำบุญคุณพี่พูดจาให้มันดีๆด้วยมาพูดจาแบบนี้ไม่ได้นี่กับพระกับเจ้าดูสิคะคุณพี่พระยืนหัวโดเต็มไปหมด
เออ
คุณพี่พูดดีๆนะคะ
เออ
ห้ามพูดอย่างนี้อีก
จ้า
ดิฉันไม่ชอบนะคะ
จ้าจ้าจ้า
นิมนต์นะเจ้าค่ะ
เป็นไง
ไม่นะเจ้าค่ะ ไม่แดกอีฉันนะเจ้าค่ะ นิมนต์เจ้าค่ะ
เจริญพรโยมพ่อเอ๋ย
คน ที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้
เออตูดตูดื่ตูด
เหน อยก็รู
ตูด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 ้ตูดตูด
เหงา ก็เข้าใจ แต่ ไม่อาจยืมอ้อมแขน
โอ้
เออ ใส่สักทีเถอะโยมตั๊กแตน
หยอก
ยอมรับโดยดีว่า มีเมียแล้ว
ยิ่งยงไม่เกี่ยว อ๋อ ล่วงตานี่คงเป็นพระนักเทศน์ มรณภาพไปแล้ว โอ้เอาเอาเอา โอ้โห
นิมนต์เจ้าค่ะ
มีทั้งหมูเห็ดเป็ดไก่เลยโว้ยของดีๆทั้งนั้น เดี๋ยวนะฉันกลับบ้านไปไม่มีอะไรกินจะแทงไอ้มิดดำเลย
คุณพี่ อีฉันบอกแล้วใช่ไหมคะว่าเช้านี้ห้ามหาเรื่องฉันพูดจาให้มันดีๆหน่อยดูที่พระเจ้าเนี่ยเขามาทำทำทำบุญทำทานแต่เช้าคุณพี่เนี่ยทำพูดอย่างนี้ได้ไงเอากุศล
ไม่ห่วงได้ยังไง นี่พาวัยรุ่นอย่างนั้นเลยเนี่ย นี่ย้ายวัดมันได้วัด
โอ๊
จริงๆคุณพี่เนี่ย
เกิด
ย
ไป
เถียงกันอยู่ได้น่ารำคาญ ถ้าเป็นพระวัดอื่นนะเขาไม่ยืนรอเขากลับวัดไปแล้ว อะไรกันนี่ โอ้โห
ไปไป ไปไป
ดี
ไป
ว่าเป็นพระวัดเนี้ยเขายืนรอได้
เอา เอ้ยหรือพี่หรือพี่เพื่อนเพื่อนหรือเพื่อนเพื่อนพี่เพื่อน ตำรวจไม่ลงวัดมั้งวะ
วุ่นวายจริงๆ
โอ้
โอ้ย
บิณฑบาต ไม่ปลุก ตาเลย
เขาจะกลับวัดอยู่แล้ว
เฮ้ย
โอ้
คุณพี่นี่
พระวัดนี้ตลก <laughs> ชอบจัง ชอบพระวัดนี้
ว้ายไปแล้วเสียเลิกเสียยามเช้าเนี้ย
ทำไม
ไม่อยากจะทำแล้วบุญเบิร์นเนี่ย
ทำไม
ข้าวเนี่ยนะ คนก็ไม่ต้องกินพระก็ไม่ต้องแดกให้หมากินไป
พ่อก็เหมือนกันทะเลาะกับแม่แต่เช้าเลยหนูไม่รักพ่อหนูเกลียด
กูก็เกลียดมึง แม่เป็นไงอารมณ์เสียไปแล้วเมียข้าฮะไอ้เขี้ยวไอ้ด่าง มึงออกห้ากินกันแต่เช้าเลยนะเฮ้ย เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้กูเห็นมึงมายืนลอยหน้าหน้าบ้านกูอีก กูจะเอาหนังกระติกยิงหัวพวกมึง ทะเลาะกันมา
หลวงตาขอรับ
แม่
จะทำยังไงดีขอรับหลวงตา
จ้า แล้ว
หลวงตาเดี๋ยวค่อยสวดขอรับบอกก่อนครับ
เช้านี้ ดูแล้วไม่มีใคร ใครใส่
อ้าว หลวงตา
ช่วยด้วย